ถอดบทเรียนอินเดีย ถอดบทเรียนเปลี่ยนผ่านพลังงานไฟฟ้าอินเดีย เพิ่มสัดส่วนไฟฟ้าสะอาด 50% ก่อนเป้าหมาย 5 ปีได้อย่างไร ขณะที่ประเทศไทยยังคงยักตื้นติดกึกยักลึกติดกับกับร่างแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้า PDP ของประเทศ ที่จนป่านนี้ยังคงปล้ำผีลุกปลุกผีนั่งอยู่กับแผน PDP 2024/PDP 2025 ที่ล่าช้ามากกว่า 3 ปีเข้าไปแล้วยังทำคลอดไม่ได้ขณะที่ทิศทางนโยบายพลังงานของประเทศที่ตั้งเป้าหมายเพิ่มสัดส่วนพลังงานสะอาดพลังงานหมุนเวียนลดพึ่งพาฟอสซิลก๊าซธรรมชาติหรือ LNG เพื่อความมั่นคงทางพลังงานการลดคาร์บอนสู่ Net Zero ในปี 2050 การลดค่าไฟผ่านการสนับสนุนโซลาร์ชุมชนการเปิดเสรีซื้อขายไฟฟ้าหรือ Direct PPA ที่ถูกบรรจุไว้ในร่างแผน PDP ฉบับมหากาพย์ใหม่ยังคงต้องหาวเรอรอไปไม่มีกำหนดสุดท้ายจะไปถึงฝันได้หรือไม่หันไปดูการผลักดันนโยบายพลังงานหมุนเวียนของอินเดียที่ในว่าก่อนสิ้นปี 2025 หรือปี 2568 ที่ผ่านมามีการรายงานการลงทุนด้านพลังงานของประเทศนี้ที่น่าทึ่งเพราะอินเดียได้เพิ่มสัดส่วนกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนได้ถึง 50 กิกะวัตต์หรือกว่า 50% ของกำลังการผลิตไฟฟ้ารวมทั้งประเทศไปแล้วด้วยเงินลงทุนเกือบ 2 ล้านล้านรูปีทำให้ในปีที่ผ่านมากำลังการผลิตไฟฟ้าติดตั้งใหม่ของประเทศกว่าครึ่งหนึ่งมาจากพลังงานหมุนเวียนซึ่งเร็วกว่ากรอบเป้าหมายปี 2030 ถึง 5 ปีความสำเร็จของการดำเนินนโยบายพลังงานหมุนเวียนของอินเดียข้างต้นจึงเป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้อย่างยิ่งคำถามก็คืออะไรคือปัจจัยที่ทำให้การดำเนินนโยบายพลังงานหมุนเวียนของอินเดียประสบความสำเร็จได้อย่างน่าทึ่งและเร็วกว่าเป้าหมายถึง 5 ปีได้จากข้อมูลที่มีการประมวลออกมาพบว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้การผลักดันพลังงานหมุนเวียนของอินเดียประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าคาดประการแรกก็คือความเอาจริงของภาครัฐที่มุ่งเน้นการส่งเสริมการลงทุนอย่างเร่งด่วนในหลายพื้นที่พร้อมกันมากกว่าที่จะรอโครงการลงทุนขนาดใหญ่โดยมีโครงการส่งเสริมการลงทุนพลังงานหมุนเวียนผุดเป็นดอกเห็ดทั่วทั้งประเทศอินเดียโดยเฉพาะการลงทุนด้านพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ที่ตลอดปี 68 ที่ผ่านมามีกำลังผลิตมากถึง 35 กิกะวัตต์ปัจจัยที่ 2 คือการที่รัฐบาลอินเดียไม่ปล่อยให้เอกชนลงทุนอย่างโดดเดี่ยวหรือต้องขวนขวายหาเงินทุนมาลงทุนเองแต่ได้มีการจัดหาแหล่งเงินทุนมาให้การสนับสนุนด้วยโดยนับตั้งแต่ปี 2014 หรือ 2557 รัฐบาลร่วมกับสถาบันการเงินร่วมกันปล่อยสินเชื่อให้ภาคเอกชนมากกว่า 11 ล้านล้านรูปีและเฉพาะในช่วงปี 2025 ที่ผ่านมามีการปล่อยสินเชื่อให้กับธุรกิจพลังงานหมุนเวียนนี้คิดเป็นมูลค่ามากกว่า 2.7 ล้านล้านรูปี โดยโครงการนี้เอื้อให้เอกชนตัดสินใจลงทุนง่าย เพราะความเสี่ยงด้านการเงินถูกลดทอน และมีสัญญาณชัดว่ารัฐบาลจะให้การสนับสนุนในระยะยาว ปัจจัยที่ 3 คือ รัฐบาลอินเดียส่งเสริมบทบาทภาคเอกชน จากเดิมที่การลงทุนเหล่านี้เป็นบทบาทของภาครัฐหรือรัฐวิสาหกิจ โดยรัฐบาลอินเดียได้แก้ไขกฎระเบียบมากมาย เพื่อเอื้อให้ภาคเอกชนเข้ามาร่วมลงทุนผลิตไฟฟ้าได้ง่ายขึ้น ทั้งยังกระจายอำนาจการตัดสินใจเหล่านี้ลงไปยังรัฐบาลท้องถิ่น เพื่อเอื้อต่อการสร้างการแข่งขันของตลาดพลังงานหมุนเวียนในประเทศ เป็นการกระจายอำนาจเชิงพลังงานให้ประชาชนธุรกิจท้องถิ่น และผู้เล่นรายย่อยมีบทบาทมากขึ้น และปัจจัยสุดท้ายก็คือ การที่รัฐบาลอินเดียมองว่าพลังงานหมุนเวียนเป็นอุตสาหกรรมใหม่ของประเทศ ไม่ใช่แค่นโยบายความมั่นคงพลังงานหรือสิ่งแวดล้อม ดังนั้นรัฐบาลจึงมีแผนงานมากมาย เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมการผลิตอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการลงทุนด้านพลังงานหมุนเวียน ให้ตอบโจทย์ความต้องการในประเทศ และลดการนำเข้า ก่อให้เกิดห่วงโซ่อุปทาน การสร้างงานสร้างเทคโนโลยี และสร้างแต้มต่อด้านการแข่งขัน ไม่ใช่แค่เรื่องก่อสร้างโรงไฟฟ้า ทั้ง 4 ปัจจัยข้างต้น คือปัจจัยสำคัญในอันที่จะกรุยทางไปสู่ความสำเร็จของการผลักดันการเปลี่ยนผ่านพลังงานไฟฟ้าของประเทศ ให้เดินไปสู่พลังงานสะอาดได้เร็วกว่าเป้าหมาย และเป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยน่าจะนำมาเป็นบทเรียนในการเปลี่ยนผ่านนโยบายพลังงานบ้านเราเป็นอย่างยิ่ง เพราะทุกวันนี้แค่การปรับร่นเป้าหมายการพัฒนาไฟฟ้าสะอาด โดยเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนให้มากขึ้น เพื่อกรุยทางไปสู่เป้าหมาย Net Zero ภายในปี 2050 ปรับร่นมาจากปี 2063 โดยมีแผน PDP ฉบับใหม่ ที่ตั้งเป้าผลิตไฟฟ้าสะอาด 51% ภายในปี 2037 และ 74% ภายในปี 2050 บอกตามตรงว่ายังไม่รู้จะทำให้ถึงเป้าหมายได้อย่างไรเลยจริงๆ เพราะยังคงมีการจุดพลุจุดกระแสต้านด้วยข้ออ้าง พลังงานไฟฟ้าบ้านเราสูงกว่าความต้องการอยู่แล้วจะทำไปทำไม